อ้าวเฮ้ ตอนนี้พระหลวงเย็นพระลูกวัด
โยมแม่ โยมแม่
ก็กำลังจะเดินทาง
โยมแม่
กลับวัด อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่ชีพยายามวิ่งหนีมา
พอเถอะลูก โยมแม่
เอา
โยมแม่มาทางนี้ครับ
ชี้หลบก่อน
ช่วยด้วย โยมแม่ ช่วยโยมแม่ด้วย
โยมเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ ถือมีดไล่ฆ่าหมาไหมโยม โยม
หลีกไป
ไอ้เหี้ยจะมาพูดเปล่าโยม มันในวัดในวาโยม
บอกว่าให้หลีกไป
หลวงตาสอนธรรมเลยครับ สอนธรรมะเลยหลวงตา
อาตมาว่าใจเย็นนะโยมนะ คนเราขาแกจะมาเป็นบาปติดตัวจะตก
หลีกไป
จะตกนรกคุ้มที่สิบแปดสิบเก้านะโยมนะ กูจังเดินนังก็จะ มันไม่ได้กับกู
เอาขับไปก่อน
ใจเย็นโยม
บอกให้หลีกทางไป
โยมไม่เบื่อแล้วโยมพูดคำนี้
ไม่ใช่เรื่องของมึง
กูไม่ใช่หลบกูกูต้องมาขวางมึงทุกคืนเนี่ย แล้วกูจะเอาอะไรบ้างมึงรู้เปล่า
กูบอกให้หลีกทางไป
มันหลีกไง
มึงจะหลีกไม่หลีก
มันหลีกไงกูจะหลีกได้ยังไงจะมาหาย ไฟมันไล่กัน
กูบอกให้หลีกทางไป
มันหลีกอาตมาหลีกไม่ได้เลยโยม
มึงจะหลีกไม่หลีก
อาตมาไม่ได้
ถ้ามึงไม่หลีกกูยิงนะเว้ย
อ้าว
เอาละครับ
ไอ้สัตว์ยิงก็ยิงเลย
ท่านอย่าทำแบบนั้น
เอา พระก็มีปืนเอาแล้ว
ท่านอย่า
เกิดการดวลปืนแต่เจ้าดาวไม่มีเกราะป้องกันตัวครับเอาแล้วพื้นที่โล่งๆนี้อันตรายนะครับ
ท่านหยุดก่อน
เอ้ยเอาแล้วยังดียังได้หลวงตาไปเกาะ
ล่อแม่งเลยน้องสิงห์
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านอย่า
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรบ้างวะ
ไม่เป็นไร
เป็นไรไง
รอด
หลวงตา หลวงตา หลวงตา
ไอ้คันไอ้คันที่ชนไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
ไม่มีใครชน
หลวงตาโอ้โหห้าหกเมตรตูอยู่นี่แม่งแม่นจัดเลยใครยิงหลวงตาบอกผม
นอนดิ มึงว่าตายจะมีจริงไหม
ตายก็มีจริงนี่ไปกับผมรักษาให้หายลูกผู้ชายสิบปีแก้แค้นก็ยังไม่สายลูกเร็ว
ไม่ยิงถุงพลาสติกใส่หัวตา เอ้ยวัดอยู่ตรงนู้น วัดอยู่นู้น ไอ้นรสิงห์มันด่าพ่อมึงอะ โอ้ยแม่งก็
โดนโดน
ไอ้นรสิงห์มันด่ามึงไอ้สกปรก
โอ้ย
อ้าว หายไปไหนแล้วสององค์ เดี๋ยวผมเคลียร์เองท่าน พอเทโยม อาตมาอยากจะรู้นะ โยมกั้นขำได้ยังไง ใจเด็ด วางมีดลงเถอะ เราหันมาถือศีล ศีลนั้นบริสุทธิ์ ชีวิตคนเรามีเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ดังคำพระเขาว่าไว้ พฤกษภกาสร กลีบกุญชรอันปลดปกเดียว เมื่อคืนก็เล่นอาตมาจำได้ อย่าทำอาตมาเลย ถ้าโยมตอบธรรมะอาตมาได้ อาตมาจะยกชีวิตของผู้หญิงคนนั้นให้โยม
ท่าน
พุทธังคืออะไร อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ก็รู้นี่ ธรรมังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
สังฆังล่ะ
อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ข้างไข่เหรอ
โอ้หลวงพี่เราวิ่งออกหน้าเลย
ขำ ขำอะไรเชียร์ ขำอะไรเลย
ท่านสอนขนาดนี้เลยเหรอ
อาตมากะเล่นทิ้งทัวร์เลยล่ะ
เดี๋ยวโยมดวงแก้วก็โทรมาหรอก
ฝากไปดูหลวงตาด้วยนะ
ไม่มีใครเข้าใจอาตมาหรอก
กระผมเข้าใจครับ
หลวงพี่เคยเป็นใช่ไหม ไปแล้ว
พี่เดือน